ก็สบายดีเนาะคลิปนี้ก็จะมาต่อคลิปก่อน เออ คลิปก่อนฮะก็จะแม่นว่าการประกอบลูกสูบประกอบโซ่ โซ่ ปั๊มน้ำมันปั๊มดินเนาะ แต่ว่าคลิปนี้ก็จะมาประกอบ เครื่องเนาะประกอบคาบิว ไปเนาะกับประกอบนี้ก่อน ประกอบที่ว่าตัว ฝาครอบ มันขาด ก็ทันสมัย ก็พยายามให้มันตึงท่อกันเนาะ ว่าครั้งนี้ก็สำเร็จไป แต่ว่า หัวเทียนก็ ประกอบแล้วแล้วก็ใส่เลยเนาะย่านขี้เหงื่อพวกเศษเหล็กเศษอย่างนี้เข้าไปเนาะ ปิดหัวเทียนไว้ก่อน หรือว่าการต่อไปก็ประกอบดูท่อ ท่อส่งน้ำมัน จะขาดแล้วเนาะตัวนี้ ว่าอะไรนี่ก็หายากละได้ ได้ดัดเอาเนาะ ตัวนี้ก็มันจะขาดแล้วก็สกอตเทปเขียนได้ หรือว่าดัดแก้เนาะแก้ไข มันว่ามีตัวไม้เปลี่ยนเลยก็สบายตัวนี้มันจะแห้งแล้วก็ เทปสกอตเขียนไว้ ใส่ได้อยู่หลายเดือนอยู่เนาะ แต่ว่าหลักมันเก่าละโดนหลายปีแล้วมันก็ ยักขาดแล้ว ประมาณนี้เนาะเราก็ใส่เลยตัวนี้นะ พยายามซุกให้มันจำๆ กิบเนาะกิบเราก็ เอาครีมหนีบใส่ ประมาณนี้ใส่ท่อส่งน้ำมัน ปรับตัวนี้ก็เนาะ ก็เซ็กเบิ่งกวดเบิ่งที่ว่าตัวซินมัน บ่ให้มีขี้เหงื่อมาอยู่ปากอยู่หน้านี่เนาะ เบิ่งตามจังหวะตามห้องนี่แหละ เป็นว่าจังหวะนี้เนาะ เพราะว่าจังหวะหูจักนี่มันจะเข้าไปคำตัวนี้เนาะ ใส่น็อตสองตัวนี้เนาะ จากนี้ก็ประกอบแล้วแล้วเนาะมีแต่ว่า คาบิวใช้งานโดดเนาะก็ลองจะได้เซ็ก ไข่เบิ่งว่ามันเกลื่อนบ่เกลื่อนเนาะ เราอย่าลืมรักษาสปริงตัวนี้ไว้เนาะบางคนนี่ สปริงตัวนี้ตกเนาะมันก็จะบ่ค่อยดันปานใด แต่เบื้องหน้านี่ จะเรียก
หมดมือนี่บ่มีเด้อว่างได้บ่ฮะ
ฮะ
สิว่างอยู่บ่หมดมือนี่
อย่าไปซีดยาส่วนได้เยเด้อ
โอ้หาไปต่อนี่เด้อนะ นี่ได้ล่ะ
ฮะ ถือว่าสำเร็จเนาะมีแต่ว่าประกอบตัวนี้เข้าลากาน้ำมันใส่แล้วก็จะได้ใส่น้ำมันเนาะน้ำมันเครื่องมานี่ ใส่วิธีใส่น้ำมันก็อย่าให้ที่ว่า ตั้งจักรให้ซื่อๆแล้วให้มันมันแม่นจะรออยู่นี่เนาะ อยู่ประมาณว่าปาก ปากบ่ใส่น้ำมันนี่เนาะ ปากถังนี่ น้ำมันก็ใส่ ซี ที Honda เด้อทุกคน ฝาแดงเนาะอยู่ที่ใส่เนาะ เรารู้ว่าบางคนใส่แนวใดแน่ บางคนก็ใส่หลายแนว สร้างจำเป็นเนาะ ธรรมดามันจะมีตัวแทกเนาะแต่ตัวนี้มันหักละก็เลยกะประมาณเอาว่าถ้ามันมาจะรออยู่ประมาณว่าปากถังน้ำมันนี่ เนาะหรือว่าซื้อน้ำมันเครื่องไปแล้วก็เนาะ สร้าง น้ำมันไอ้สร้างหรือว่าเบนซินบ่ <laughs> ได้ห้อง หรือว่าหลังจากใส่น้ำมันเครื่องแล้วเนาะหรือว่าประกอบ จักรแล้วแล้วใส่น้ำมันเครื่องแล้วไอ้สร้างเบนซิน ใส่แล้วเนาะแล้วบัดนี้ก็ มาปั๊มเด้อเนาะ เราก็มาปั๊มแยกตัวนี้ก็เนาะ ปั๊มแยกน้ำมันให้มันเต็มเต็มก้อนี่ก่อนเด้อ จะให้น้ำมันคืนเนาะพี่เนาะ แล้วบัดนี้เราก็ปิดสุกไปก่อน เราก็มาดึงประมาณว่าสองสามบาทเพื่อให้น้ำมันขึ้นมาเรียงก่อนเนาะ แล้วนี่ก็เริ่มสุกแห้งเลย เนาะก็สรุปได้ว่าจากตัวนี้ เป็นเพราะที่ว่า ตัวลีนเนาะลีนอัดน้ำมันหรือว่าลีนตัวปั๊มน้ำมันไปเลี้ยงนี่มันมันหัก เนาะ มันหักแล้วเฮ็ดน้ำมันให้น้ำมันไปท่วมเราหรือว่าน้ำมันขาดจังใดนี่แหละเนาะ เฮ็ดให้จักรดับติดบ่ได้เนาะแล้วบัดนี้หลังจากที่ว่าเปลี่ยนตัวตัวนี้เนาะ เปลี่ยนตัวลีนรีบน้ำมันนี่ก็ถือว่ามาประกอบแล้วก็ได้คือเก่าเนาะ เนาะคลิปนี้ก็ถือว่า จบเท่านี้เนาะสาเหตุก็ย้อน ตัวนี้เด้อ ริมน้ำมันนี่เนาะ เนาะคาดว่าผู้ใดมักก็ กดไลค์ให้ได้ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะ